ปิดไฟฉันปิดไฟฉัน แกมันปิดไฟฉันมันบังคับเจอสุดฤทธิ์ เออเอาเลยกูตาย อ่ะ อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Play Game วันนี้ Find Yourself Part ที่ 3 Act ที่ 3 นะคะ Big Fun สนุกอะไรขนาดนั้น เสียงดนตรีก็คือ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ เล่นต่อหลังจากที่ไม่ได้เล่น โอ้โห มานานมาก เสียงดนตรีมันจะเป็น สนามเด็กเล่น เอ้ย สวนสนุก โอ้โห ไฟยังอันนี้ เหมือนเดิมนะคะ เราจะพยายามเล่นด้วยใจสงบ ทั้งที่มันไม่งบ มีการย้ายข้างนิดหน่อย เพราะว่าเหมือนมุมข้างล่าง ฝั่งเรามันจะบัง จริงบังมาหลายเกมนะ กะไว้ว่าจะย้ายก็ไม่ได้ย้ายสักที เฮ้ย น้องบิ๊กฟุตนี่ตามมาตลอดเลย ใครเอ้ย
Whoa, that was funny. <laughs>
สนุกอะไรของแก คนถ้าใส่ หูฟังมันจะหลอนมากเลยอ่ะ มันมีความ surround สุดยอดสุดฤทธิ์ เป็นเกมที่ถ้าใครเผลอมาดูตอนนี้นะคะ เป็นเกมบังคับเจอนะ บังคับให้ทำ ถ้าไม่ทำมันจะ ไม่ไป ฉากต่อไป เราต้องทำ เราต้องเจอ น้องบิ๊กฟุตนี่อยู่ตั้งแต่คราวที่แล้ว และเสียงรถไฟก็คือ รางรถไฟอันนี้ เราพยายามจะเล่นด้วยใจสงบนะทุกคน Northwood 8 เออ Northwood B
Yep, just a couple of dancing noobs.
ได้ได้ได้
<laughs>
อะไรนะ ไม่ได้ตั้งใจฟัง อะไร อ้าว เสียงมันดังมาก ในหูเราเนี่ยทุกคน ไม่รู้ OBS ดังแค่ไหน ทำไมมันน่ากลัวกว่าเกมที่แล้วไม่รู้ อันนี้เป็นในซีรีส์ของ Emika Games ใช่ไหม เราซื้อมาทั้งยวงนะ บังคับเจอสุดฤทธิ์ เราเจอสิ่งใดไปแล้ว ต่อไปเราจะเจอสิ่งใด สนุกใหญ่เลย แกล้งเราสนุกกันใหญ่ เออ จริงๆมันไม่น่าจะมีอะไรนะ คือจะพูดว่าไงเดียว มันน่าจะเป็นปัญหาทางจิตใจเรา ตั้งแต่เด็ก ชวนคุยสุดฤทธิ์ <laughs> ชวนคุณผู้ชมดูที่ดูเนี่ยแหละคุย ไม่อยากปล่อยให้เงียบ แต่จริงๆอาจจะต้องโดนตัดออกเพราะว่ามันจะมีความ เดินเยอะมาก เดินแล้วไม่เจออะไร ปิดไฟสิปิดไฟสิ แกมันปิดไฟฉันมันบังคับโจสุดฤทธิ์ เออ เอาเลย กูตาย เอา ต้องมองไปรอบรอบรอบ มองไปรอบๆทำไม ต้องดูรอบๆเหรอ เอ้ย อีกกล่องนี้ตั้งแต่ ต้องหาอะไรมาเปิดมานะมันล็อก เฮ้ย คุณคนนั้น ก็คือเราตายได้ทุกคน ฉันเคยไปที่สวนสนุกนี้กับพ่อแหละ แต่ว่าหลังจาก เหตุการณ์ครั้งนั้นอุบัติเหตุเหรอ ฉันก็ไม่เคยไปที่นั่นอีกเลย ไม่เคยกลับไปอีกเลยเหรอ เฮ้ย เราโดนคุณ ตัวตลก แกล้งแน่เลยอ่ะ แกล้งว่ะ ไม่น่าใช่คำว่าแกล้ง เด็ก ที่หายไปเมื่อ6วันก่อน เจอโดยท่านประธานเหรอ Resident อ๋อโดยชาวเมือง local resident เจอในกระท่อมที่ถูกทิ้งร้างไว้ นอกเมืองน่ะ ใกล้กับสวนสนุก according to the boy ก็คือเป็นเด็กที่ถูก ลักพาตัวไปด้วย ชาย ซึ่งแต่งตัวเป็นตัวตลก อ๋อ นี่คือเรา ตอนที่เขาไปใช้วันหยุดร่วมกับพ่อของเขา ก็คือเรา เราอยู่ในกล่องนี้ตั้ง6วัน มีเด็กอีก2คนอยู่กับเราแหละ แล้วก็ เราเป็นคนเดียวที่รอด เอ้ย ขออ่านอีกรอบ อ่านไม่ทัน ที่บ้าน พอกลับไปบ้านก็เลยเริ่มฝันร้าย หลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มเรียนรู้ที่จะบังคับเกี่ยวกับการนอน เกี่ยวกับบังคับการนอนเหรอ ควบคุมการนอนของตัวเอง แล้วเราก็เลยเริ่มลืมเรื่องเหล่านี้ไป ตอนนี้เราจำได้แล้ว เริ่มจำเรื่องเหล่านี้ได้ กด Shift to run อันนี้บล็อกไม่ให้ไป บล็อก บล็อก ต้องออกไปเหรอ ไม่อยากออกไปเลยอ่ะ ก็คือเราโดนขังไว้ในนี้ โดย ชายที่แต่งตัว ด้วยชุด เราต้องซ่อนใช่ไหม กด F เอา F ออก มันจะได้ไม่เห็นเรา ต้องทำให้มันวิ่งอีกรอบเหรอ ทุกคน อันนี้มันเกินไปปะ ไอ้เหี้ย ตาย อันนี้คือตายแล้ว อันนี้คือตาย คือมันเห็นเราอะ อันนี้คือตาย อันนี้คือตาย คือห้ามให้มันเห็น โอเคเอาใหม่ อ๋อ เกมนี้มันตรงเนี้ย คือมันตายได้อะ มีการเผชิญหน้ามากๆ ไปดูแล้ว มันต้องมีที่ให้เปิดเครื่องของเครื่องนี้อ่ะ นั่งลง นั่งรอ ไอ้เชี่ยมาไงอ่ะ มาไงไม่มา เอาขึ้นมา เออ เออเล่นคนเดียวไปนะ มันขึ้นมาไม่ได้เว้ย ปล่อยมันเล่นไปคนเดียว อย่างน้อยอันนี้คือบั๊กของเกมที่ทำได้ กลัว เอาไงอ่ะ กูต้องตายอีกรอบใช่ไหม เฮ้ย วิ่ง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  วิ่ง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  ตอนนั้นน่ะเราเห็นมันเดินเข้าไปทางนี้ได้นะตอนที่มันจะไปตีเราอ่ะ ใช่ไหมนี่ไงนี่ไง เออรู้แล้วอันนี้รู้หลายรอบแล้วนี่ไง มันจะมาตีเราแต่มันมาตีเราไม่ได้ กลับกลับกลับ กลับแบบกลับแบบกลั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 บแล้วก็ซ่อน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 อ่ะ งี้ไหมมันจะได้ไม่เห็นเรา เฮ้ยมีของเหรอ ไปดูหน่อยเฮ้ยมีของอันนี้แหละ ฉันพาเพื่อนมาให้เขาด้วยแหละแล้วก็ อาหารกับของเล่นจำนวนมากเลย อะไรอ่ะ ฉันอยากจะเป็นพ่อที่แท้จริงให้กับเขา เขาไม่ควรจะรู้สึกแย่ และเขาก็จะมีความสุขฉันทำทุกอย่าง สำหรับสิ่งนี้แหละ เด็กคนอื่นทำตัวนิสัยไม่ดีแล้วฉันก็ทำให้พวกเขาสงบลงให้ได้ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไม พวกเขาถึงเรียกฉันว่าคน บ้าคลั่งเหรอ เด็กอะ ชอบตัวตลกนะ เฮ้ย อันนี้เขาพูดกับเราเหรอ เอาป่าอะไร เชื่อไม่มีอะไรไม่ช่วยเหรอ อันนี้เรารอดแล้วใช่ไหมมันไม่เห็นเราแล้วใช่ไหม มันไปไหนแล้วอะ เชย เฮ้ยมันไปไหนแล้วอะ ทุกคนมันไปไหนแล้ว เราลองไปดูนะ ที่ที่ไม่เคยไป มันมืดอะ เฮ้ยโอ้โหมีของ ใช่ใช่มีของ เอากดผิด ทำไงอะ อยากได้ของแหลมแหลมมากดมาเปิด แหลมแหลมไหนวะ เฮ้ยมันไม่อยู่แล้วจริง แล้วเมื่อกี้เราทำอะไรลงไปหรอ แหลมแหลมยังไงอะทุกคน อ่ะ มีของแหลมแหลมไหมลุง เฮ้ยมันไม่อยู่แล้วหรือว่าเราตายเยอะเกินจนมันยอมให้เราอะ ไอ้เหี้ยไปอีกแล้วเหรอ อยู่ไหนอะ เอากลับมาทำไม อย่ากลับมา อ๋อไม่เห็นมันไม่เห็น อ๋อ แล้วไปหายไปไหนมาตั้งนาน โอเค ตรงนี้เรายังไม่ได้มาแบบเปิดไฟ เมื่อกี้มาแบบไม่เปิดไฟ อันนี้ขึ้นไปได้เหรอ เฮ้ย อันนี้ใช่ไหม เปิดไฟดิ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย อันนี้ก็กล่องมัน เปิดไม่ได้ เอ้า มองไม่เห็น ไม่มีฟิว เดี๋ยวเราซ่อนก่อนนะ เฮ้ย มันเห็นเราเหรอ มึงไปเห็นแล้ว ไม่เป็นไร ตายหนึ่ง ตายหนึ่งไม่เป็นไร ได้ข้อมูลมาเยอะ จากการถ่ายตัวไปเมื่อกี้ของมัน มันไปไหนมาวะ ทุกคนมันไปไหนมา ไปโคตรนานเป็นนาทีอะ เดินได้แบบ มันไม่ใช่ มันไม่เห็น มันไม่เห็นเรานะ เราไม่เห็นมัน เจ๊ แต่เราไปมาหมดแล้ว ไม่มีที่ให้ไปแล้ว เราต้องเปิดไฟคุยกับเจ๊วะ เราปิดไฟตลอดเลยเหรอ เฮ้ย เราต้องเปิดไฟอีกด้วย เฮ้ย อย่ามา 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 อย่ามานะ อย่ามานะ วิ่ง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 ซ่อนซ่อนซ่อนไปซ่อนไปซ่อน ไปซ่อนไปซ่อน ไอ้เชี่ยมีดเอามาทำอะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่ รู้แล้ว เอาไปเปิดตู้อันนั้น มีดเอาไปเปิดตู้อันนั้น อย่าหันกลับไปมองทุกคน วิ่งเลยวิ่ง วิ่ง วิ่ง ซ่อนก่อนซ่อน เฮ้ยมันมาแล้ว มันเห็นเราเหรอ ไม่มีไม่มี เห็นอะไรไม่มี อ่ะไม่เห็นไม่เห็น เอ้า เป็นไรเนี่ย นี่ก็ฉลาดเกินดู เดินมานี่แหละ เห็นเราไหม ไม่น่าเห็นนะ ไปแล้วไปแล้ว เอาเชี่ยกดผิด ถ้าเราสามารถวิ่ง ผ่านหลังมันไปได้เลยจะเก่งมากเลยนะ ได้เปล่าวะ มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหมท่านผู้ชม เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาแล้ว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  ทางเข้ามาทางเข้าอยู่ตรงไหนล่ะ อ่ะ ขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้ เอาเลยเอาดิเอาดิ เอาดิ วายขึ้นมาไม่ได้ <laughs> ฮ่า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  มันจะทุบฉันไปเรื่อยๆเหรอ มันจะไปจากตรงนี้ไหม เออมันไปแล้วมันไปแล้ว เอ้า มันก็กลับมาแหม เอาไงแกจะเอาไง เอาดิ ระหว่างมันกับฉัน อ้าวไปเฝ้ามันไปยืนเฝ้าอ่ะ อยู่ตรงไหนนะ ดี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  เอาดิเอาดิ มาดิ ใครจะเจ๋งกว่ากัน เอาแกกับฉันใครจะ แน่กว่ากัน <laughs> เอาเลยมา มา วายตีก็ไม่โดนตีก็ไม่โดน ตีก็ไม่โดนตีก็ไม่โดน เอาไอ้เหี้ยบันไดอยู่ไหน อย่ามานะ <laughs> มาได้แล้ว อะไรเสียงดัง เฮ้ย ทำไมอ่ะ อันนี้เราเหรอ เฮ้ยทุกคนผ่านแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โห dark secret อะไร ความลับอันดำมืดอะไรทุกคนต้องตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะ1 part ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ โหโคตรนานอ่ะ ไม่รู้จะได้เล่นต่อหรือเปล่าเช้าแล้วด้วยอ่ะ <laughs>